ที่ไหนคะ
อยู่ที่ห้อง
ห้องตรงไหนนะ
ห้องอาปอ
แล้วพี่ปอก็ไปดูสิคะ
ง ไม่ไม่ไม่รวย
ทำไมอ่ะ พี่ปอก็ไปดูเองก็ได้นี่
ไม่ไม่ดู แม่แม่บูดูแม่บูจุกยังแม่บูค่ะแต่ที่เราไม่มีพิชา
ไม่มีหรอกค่ะ
มีจี
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
มีที่ไหนปีศาจอยู่ที่ไหนคะ
ไม่อยู่ในห้องเลย
ห้องใครอะลูก
ห้องปอง
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วพี่ปอรู้ได้ไงอะคะ
รู้ว่าสิ
รู้เหรอแล้วที่
มันจอดอยู่
กัดใครอะ
มันจะไม่ปอยจี
แล้วพี่ปอกลัวเหรอ
กลัว
กลัวทำไมอะคะ ปีศาจน่ารัก ไม่ทำร้ายหรอก
ใช่ไหมอ่ะ
อื ม ไม่ทำร้ายใช่ไหมคะ
ใช่
อืม แล้วพี่ปอก็ไปดูปู่วิทย์สิ ไปดูได้ไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
แบบไปดูไม่ได้
ทำไมเปิดไม่ได้อะคะ พี่ปอก็เปิดได้นี่นา
ไม่ได้
เราต้องให้ใครเปิดอะลูก
ให้ผู้ใหญ่
ให้ผู้ใหญ่เปิดเหรอ แล้วพี่ปอเปิดเองได้เปล่าล่ะ
ไม่ได้ต้องเปิดเด็ก
อืม
ไม่เปิดห้องเด็กดิ
ต้องเปิดห้องเล็กเหรอ ห้องใหญ่เปิดไม่ได้เหรอคะ
มันเจ็บไม่ได้
ทำไมอ่ะ อืม
เปิดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เปิดไม่ได้อะ
ก็ต้องให้ใครเปิดจัง
ให้ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่คนไหนอ่ะ
อยู่ คนนี้
คนนี้เหรอ อุ๊ย เสียงอะไรคะ เอ๊ะ เสียงอะไร โทรศัพท์
รู้จักไปอ่ะ
โทร